จังหวัดโดยครับวันนี้รอบเลยนะครับ พันบาท เงินรางวัลรอบดีด้วย เอามาแล้วต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว อาร์ตแปดริ้วกับไอ้ไอ้ต่อยแล้ว โอ้แล้วดูเด็กสองคนเนี่ยยืนยืนเรียงแถวกัน สูงกว่าสักกิโลหน่อยเดียวดูดู
เดี๋ยวดูครับรันแรกวันนี้ครับ งาน King Drag
เป็นโมยานุ้ย ลูก ผมเป็นลูกเลยกลับไปนอนเที่ยวรถอีกเมียตีตายเลย ปุ๊บก็เครื่องไทยเลยครับ ครับ ใจครับไม่ใช่ครับช่างภาพครับ บอลบอลจะเอารางวัลครับคุณน้องอดทนครับนะครับเข้ามาโดนครับเข้ามาเลยมาเลยเข้ามาเลยมาเลย เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปรอรับหน้าเวทีก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลา ค่าใช้จ่ายมากกว่า เอาสองมือดิครับรออะไรผมเหลือเฟรมอีกหนึ่งรุ่นนะครับรบกวนกระชับเวลาให้ด้วยนะครับ
หนึ่งหนึ่งสามสาม
มี สายเล็กน้อยครับตัดเวลาไปที่ เจ็ดจุดศูนย์สี่เจ็ด ครับ โอ้โหครับดูครับ มันได้ใจจริงๆครับดูภาพรีเพย์อีกครั้งครับออกไปควันท่วมๆนิดนึงครับล้นไปนิดครับแต่ไปได้ครับ
ใช่ครับ ช่วงโลหะเก่านี่เริ่มแดงแล้วครับ
ใช่ครับ
เริ่มแดงโอ้
ยิงแล้วครับ มาครับ ขวัญใจ